สวยตะโกน ไป๋ลู่ใส่ชุดขาวสาดออร่าซุปตาร์ โอ้โห นี่นางฟ้าชัดๆ แฟนซีรีส์จีนช่วงครึ่งหลังตั้งตารอเลย กับผลงานการแสดงของนางเอกดัง ไป๋ลู่ เรื่อง Moonlight Mystic ซึ่งโคจรมาเจอกับพระเอก อาวรุยผิง ในเรื่องไป๋ลู่รับบทไป๋ซัวและอาวรุยผิง รับบทฝานเย่ จะมีทั้งหมดจำนวน สามสิบหก ตอน ออนแอร์ทางไอชีอีล่าสุด Official แท็ก Moonlight Mystic ได้อัปเดตภาพทีมนักแสดง และเผยให้เห็นสาวไป๋ลู่ที่ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลาม สวยละมุนดุจดังเทพธิดาจากฟากฟ้า เสื้อผ้าหน้าผมอลังมากไม่รู้จะหาคำใดมาเอ่ยชม